สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันใน Marvel Future Fight อีกครั้ง นะครับ รอบนี้ มา showcase แล้วก็รีวิวตัวละคร Captain America นะครับ ซึ่ง แน่นอนคอนเซ็ปต์ผมคือ จักรวาลนม เพราะงั้นยูนิฟอร์มที่ผมจะใช้คือ กัปตัน สาวคนนี้นะครับ อ่ะขอกล่าวโฆษณานิดนึงนะครับ ก็นะครับ ขอบคุณ สปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ Noob2God เป็น รับบริการเติมเงินเกมบนมือถือทั้ง Android และ iOS ใครสนใจก็ ลองไปดูที่เพจของ Noob2God ได้ใน description ด้านล่าง แล้วก็หรือว่าจะติดต่อสอบถามผ่านทาง LINE นะครับ Noob2God หรือเบอร์โทรศัพท์ ตามภาพเลยครับ <coughs> อะไรติดคอวะ Noob2God นะครับ ลองไปเช็คกันดู ไม่มีโกงครับเพจนี้แน่นอน อ่ะ ต่อไป เราต้องเริ่มจากอะไรวะ บางทีก็ลืมอ๋อ ของสวมใส่ใช่ไหม อ่ะอาวุธนะครับ โล่ก็จะเป็นโจมตีกายภาพแล้วก็เจาะเกราะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าผมจะเอา physical attack เป็นหลักนะครับ ไอ้พวกออฟฟ้าเนี่ย มีคนถามมา change option ใช้ยังไง มัน ก่อนอื่นเลยคือ ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ออฟสีฟ้าเนี่ยมัน เป็นออฟที่สุ่มมาบางครั้งมันสุ่มมาแบบมันไม่เหมาะกับตัวละครนี้อะไรเงี้ย ก็สามารถกดเปลี่ยนได้แล้วก็เสียเงินซึ่งแต่ละระดับ ออฟ มันก็จะบวกไม่เท่ากันมันจะสุ่มได้ไม่เท่ากันซึ่งจะใช้เงินมากขึ้นด้วยตามระดับนะครับ ไอ้ระดับพวกเนี้ยมันจะปลดล็อกต่อเมื่อบวก อาวุธตีบวกอาวุธไป ถึงระดับหนึ่งมันจะปลดล็อกค่าพวกนี้ออกมา ถ้าไม่ชอบใจก็สุ่มใหม่ ซึ่งการสุ่มใหม่มันจะสุ่มทั้ง ประเภทของออฟ แล้วก็ ค่าที่บวกนะครับ อย่างอันนี้ all attack 210 ถ้าเกิดผมไม่ชอบใจผมอยากได้ physical attack ผมก็สุ่มไปจนกว่าจะเจอ physical attack แต่มันค่าเลขตรงบวกข้างหลังมันอาจจะเปลี่ยนไปสูงขึ้นหรืออาจจะต่ำลงก็เป็นได้นะครับ ต่อมาชุดเกราะ เพิ่ม ป้องกันกายภาพแล้วก็เลือดนะครับ อันผมจะอธิบายออฟสีส้มที่เป็นออฟหลักของ ชุดสวมใส่นะครับ ต่อมา critical โอกาสติดคริแล้วก็โจมตีความเร็วในการโจมตี หลบหลีกแล้วก็ cooldown ก็คือ ไม่รู้ในภาษาไทยมันเขียนว่าอะไรนะ skill cooldown ก็ทำให้ skill มัน reload กลับมาใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไป skill นะครับ Shield Throw ก็เป็น Physical Attack 47% นะครับ เพิ่มอีก 356 damage อันนี้ Valor ไอ Shield Throw นี่จะเป็นปาและชิ่งนะครับ เดี๋ยวไป preview ใน skill ดูให้อีกทีนึง อันนี้เป็น ขอไป รู้สึกเสียงมันเบาก็เลยพยายามขยับไมค์เข้ามา อันนี้เป็นพุ่งชนแล้วติด stun ด้วยมั้ง โจมตีกายภาพเหมือนกันนะครับ 104% แล้วก็เพิ่มโจมตีอีก 1,067 Ready for Battle เพิ่ม อันนี้เป็น buff ใส่ตัวเองนะครับ เพิ่มพลังป้องกัน ทุกประเภท 15% เป็นเวลา 20 วิ cooldown 30 วิ Heroism Passive ติดตัวก็ ป้องกัน ติดแช่แข็ง เอ้ย Chill Resist Chill คือ ไม่ใช่แช่แข็ง เป็น แบบว่าติด slow หรือว่าทำให้ช้าลงจาก skill จากพวกน้ำแข็งมากกว่า คิดว่านะ แล้วก็ Poison ก็พิษนะครับ ป้องกันพิษ ก็คือ Resist นี่คือ Immune เลยมั้ง น่าจะแปลว่า Immune ก็คือไม่โดน skill จำพวกพิษ แล้วก็จำพวก chill นะครับ Chill Strike อันนี้ ถ้ามันจะหมุนๆเลยปะวะ 197% สูงนะเนี่ย แล้วก็ Heroic Fury นะครับ อันนี้เป็น skill 6 ดาวที่ เพิ่งได้มา ไม่กี่อาทิตย์หรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกัน 51% แล้วก็ Leadership นะครับ อ๋อ ก็เพิ่ม HP 30% ให้กับ คนในทีมทุกคน อันนี้ปลดล็อก ไหนดูดิ มันอะไรวะ Activation Rate when debuff skill นี้จะ เป็น passive จะติดเมื่อ ตัวละครโดน debuff หรือว่าโดน skill จำพวก ที่ลดค่าสถานะอะไรเงี้ย ทำให้ ทนทานต่อ การโจมตีทุกรูปแบบ 2 วินาที ก็คือโดนแล้วเลือดไม่ลด All Defense 40% ก็คือป้องกันทุกรูปแบบเพิ่มขึ้น 40% เป็นเวลา 10 วิแล้วก็ ป้องกัน debuff remove all debuff ก็ป้องกัน remove ที่จริงแปลว่ามันแปลว่า เขาเรียกอะไร เอาออกนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นเวลา 10 วิก็น่าจะแปลว่าทั้งเอา debuff ที่โดนเอาออก แล้วก็ ป้องกันเป็นเวลา 10 วินาที นะครับ cooldown 25 วิ ต่อมา ISO ผมใช้ Power of Angry Hulk นะครับ เพราะตัวนี้ค่อนข้างผมว่ามัน มี skill ป้องกันทำให้ป้องกันสูงอยู่แล้ว ก็เลยไปยัดเรื่องโจมตีจะผมคิดว่าน่าจะ โอเคกว่า ในความคิดเห็นของผมนะครับ คนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไป ฟังหูไว้หู <laughs> ต่อมา ไปดู อุ้ย ไปดู preview skill แล้วเดี๋ยว จะลองเปลี่ยนยูนิฟอร์มกลับ ดูว่า skill มัน เหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้เวเลอร์ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็น skill buff อันนี้ skill แรกชิงโล่ อันนี้พุ่งชนนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ skill 5 ดาว แล้วก็อันนี้ skill 6 ดาว เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ย skill มันเท่อะ โอเค พอหอมปากหอมพอ ทีนี้มาดู ยูนิฟอร์ม นี่กูมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วทำไมชุดมันเยอะขนาดนี้วะ มันมีทุกภาคเลยใช่ไหม เฮ้ย ของ Winter Soldier เท่ว่ะ อ้าว สีลอก จำไม่ได้แล้วอะดูนานมากแล้ว มีชุดของผมมีชุด Age of Ultron เดี๋ยวนะ ลอง equip ดูดิ อ๋อใช่ อันนี้อะไร activation rate มีโอกาส ติด 25% เมื่อเราโจมตีนะครับ เมื่อตัวละครเราโจมตีจะ ทนทานต่อการโจมตีทุกรูปแบบ 5 วิ ก็ดีนี่ว่ะ อันนี้เดิมๆ เดี๋ยว ส่วนชุดนี้ มีโอกาส 15% เวลาเราโจมตีจะ ป้องกันทุกการโจมตีเป็นเวลา 5 วินาที แล้วก็ เพิ่ม การจำนวนการชิ่งของ skill Shield Throw หรือว่าปาโลนะครับ ปาโลมันจะชิ่งกี่ทีวะ เดี๋ยวนะจำไม่ได้เอาไว้ก่อน คือมันเพิ่มจำนวนในการชิ่งของโล่ เวลาปาไปนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร 25% เมื่อโจมตี immune เหมือนกันก็ป้องกัน เอ้ย ทนทานทุกการโจมตี 5 วินาที เพิ่ม guard break effect on skill Valor ก็คือไอ้ skill ที่ใช้โล่ กระแทกพุ่งกระแทกอ่ะ จะติด guard break ก็คือจะเห็นเป็นเหมือน shield สีฟ้าแตก นะครับ อันนั้นเรียกว่า guard break ต่อมา Civil War เหมือนเดิม แต่เพิ่ม guard break ให้ Valor แล้วก็ when using ready for battle โอ้ เวลาใช้ skill buff ตัวเองจะ เรียก Winter Soldier มาช่วยสู้ด้วย โอเค เฮ้ยทำไมมันดูโกงจังวะ <laughs> ชุดนี้ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ใส่ใจ เราใช้ชุดผู้หญิงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูชุดนี้ก่อน ว่า skill มัน เปลี่ยนไปหรือเปล่า คิดว่าเปลี่ยน เพราะว่า ชุดผู้หญิงเนี่ยจะเห็นว่ามันมีปีกงอกออกมา ซึ่ง Captain America ตัว ปกติเนี่ยจะไม่มีปีก อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเหมือน อ่ะ อันนี้ก็ เอ้ย อันนี้ก็เหมือน อันนี้ล่ะ ก็ รู้สึกจะไม่ต่างนะ แค่นั้นปีกงอกออกมาแล้วก็เป็นท่าอีกแบบ โอเค ไม่ต่าง ท่าเหมือนกันครับ เหมือนกันเลย ทีนี้เปลี่ยนชุดกลับ เอ้ย จะค้างสิเฮ้ย ฮัลโหล เครื่องเป็นไร มีคนบ่นว่าโปรแกรม Bluestack มันกระตุก ผมไม่ชัวร์นะ ซึ่งผมก็รู้สึกบางครั้งนะครับ อ้าว เอชิด เดี๋ยวนะ ทีมโบนัสต้องเอา Captain America มา แล้วก็ ตัวไหนที่จะเก็บเวลวะ ประเด็นคือโซโล่ไหวหรือเปล่า แต่คิดว่าไหว คิดว่านะ <laughs> คิดว่าไหว เดานะครับ ว่าไหว เฮ้ย แม่งกันเหนียวด้วยว่ะ เสียววะ นี่แหละกัน อ่ะ ไป ลุย คลิปนี้นานแน่เลย 11 12 นาทีแล้ว ย้ำกันอีกครั้งใครสนใจเติมเงินบนเกมมือถือโดยที่ ไม่มีบัตรเครดิตเป็นของตัวเองนะครับก็ลองไปดูที่ Noob2God ได้นะครับ เฮ้ยโอ้ยดูดีว่ะ โจมตีก็ต่อเนื่อง เฮ้ยดูดีเลยดูดี ไม่นึกว่าจะดูดีขนาดนี้ <laughs> คือไม่เคยเอามาลุย แล้วนั่งดูแบบเนี้ย ไม่เคยเอาไปลุยเลย มัวแต่พยายามปั้นให้สุดนะครับ อันนี้ ลืมบอกอันนี้จะเป็นเหมือนเดิมคือด่าน ด่าน10เอ้ย ด่าน8ของ chapter 10ใช่ป่าวะ อันเนี้ย10-8นะครับ โอ้ skill ต่อเนื่องมาก แล้ว cooldown มันเร็วด้วยนะ เลือดแทบไม่ลดไอ้ตะกี้เห็นลดไปแล้วแต่ว่า ได้อะไรนะ ได้ฮิวเก็บเลือดได้ในด่าน เด้งมา 5,000 มั้งถ้าเกิดดูไม่ผิด ก็ ลอง Alliance Battle นะครับ รอบที่แล้วลองแชร์ลอนไปแล้ว คือผมว่ามันใช้งานได้ดีอะแชร์ลอนนะครับ ใน Alliance Battle ไอที่บาเรียรอบตัว แต่พอดีว่าเล่นบนคอม มันยากไงมันบังคับยาก ทำให้ บังคับไม่ได้ดังใจหลายรอบ ก็เลยตาย ก็คงจะทำได้จริงเรื่องที่ว่า ลุยจนจบ Alliance Battle นะครับ อ่ะมา ไอ้ด่านแบบนี้มันจะไปได้ไกลปะวะ แต่เห็นคือดูจาก ตะกี้ก็น่าลุ้นอยู่ เริ่มเยอะเริ่มเยอะอ่ะมา เข้ามา จะตายเพราะไอ้อุกกาบาตเนี่ยแหละ เวร แต่ขึ้นจะเห็นว่าขึ้น damage box เยอะมาก อันนี้มันเป็น passive มั้ง ไอ้ passive ของชุดอะ นี่ เฮ้ย <laughs> เริ่มตีไม่เข้า เดี๋ยวคิดเอง ทำไมมัน แต้มมันน้อยจังวะ แต่ไอ สู้แบบนี้มันในนี่อยู่แล้ว เฮ้ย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  นั่นไงไปแล้ว เท่าไหร่ 24,000 ได้มั้ง โอ้ยกระตุก อันนี้มันกระตุกเครื่องหรือกระตุกโปรแกรมวะ อาจจะเป็นที่โปรแกรมก็ได้ Bluestack มัน รู้สึกว่ามันจัดการไม่ค่อยดี เนี่ยแม่งหลุดอีกแล้ว ไป เรียบร้อย ได้มา 54,000 โอเค แล้วก็ ยังมีไอ้นี่อีก อะไรนะ โคออป จะไปลองดู ตัวนี้หาไบโอไม่ยากนะครับ มือใหม่ก็หาได้ง่ายๆเพราะว่ามันอยู่ด่าน แรกๆอ่ะ ด่านแรกๆมี2ด่านมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวไปเปิด ดูให้นะครับ กดสิเฮ้ย กด คิดว่าเป็นโลกิแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ โอ้ย ลมออกปาก พัดลมก็มีลมในปากก็มี คืออัดกับโน้ตบุ๊กแล้วมันไม่ใช่ไมค์ตัวที่ซื้อมาครับ ก็เลยกากๆไปหน่อย เฮ้ย อะไรเนี่ย ส้นตีนแล้ว เกมนี้ไม่รู้ว่า ใครเป็น host แต่ผมเดาว่า ผู้เล่นเป็น host กันเอง เพราะมันไม่น่าจะลงทุนขนาดให้เซิร์ฟตัวเองเป็น host แล้วมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็น host กันเอง อ้าว จะเปลี่ยนหา กด แว้นมาอีกแล้ว แถวบ้านก็แว้นเยอะเหลือเกิน20 นาทีเข้าไปแล้ว เป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่อัดมาหรือเปล่า สำหรับเกมนี้ โอ้ย ใครได้วะ ใครที่หนึ่ง อ่ะก็ยัง ไม่ขี้เหร่นะ300,000 โอเค โอเคนะจ๊ะอ่ะมาดูกันว่า ไบโอหาได้ที่ไหนบ้าง นี่ ด่าน 5-6 ก็คือ chapter 5 ด่าน 3-10 ด่าน 1-1 อันนี้ด่าน 1-1 นี่ตั้งแต่ด่านแรกเลยก็ เป็นตัวที่ ก็แนะนำให้คนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ โอเคนะคือไป หามาใช้กันได้เพราะว่ามัน หาไม่ยากนะครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ก็โอเคคือคุ้มกับเวลาที่หาพอสมควร นะครับเอามาใช้แก้ขัดได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ย้ำกันอีกทีก็ขอบคุณ นะครับผู้สนับสนุน Noob2God ดูตามไปดูที่เพจ description ด้านล่างหรือติดต่อ ทาง LINE และเบอร์มือถือตามภาพได้นะครับ อ่ะไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นตัวอะไรนะครับตอนนี้ยังปั้น ครึ่งครึ่งกลางๆหมดทุกตัวอยู่เลย เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ